ดูสภาพรถซะก่อนเขอะขังมากดูสิโอ้โห สวมบทพริตตี้เดี๋ยวจะมาล้างรถให้พ่อสวยงาม
พริตตี้ถือว่าสอบตกล้างรถให้ก็ถือว่าโอเค
ใครอยู่นี่ โอ้เปีย ฮุลละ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  เป็นกำลังใจให้ไง โอ้โห ดูสภาพรถซะก่อนเขอะขังมากดูสิโอ้โห ฝุ่นหนาเตอร์อีพ่อทำงานทุกวันนางไม่มีวันว่างที่จะล้างรถเลยจ้ะวันนี้จ้ะแม่ก็เลยสวมบทพริตตี้เดี๋ยวจะมาล้างรถให้พ่อสวยงามตรงนี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรนะ
้ ฮะ
ได้ยินคร่าวๆ
จะไปเป็นพริตตี้ล้างรถไง
ไปเต้นโกโกวาไป
เป็นพริตตี้ล้างรถ
อ๋อเดี๋ยวนะให้เห็นแต่งหน้านะจ๊ะแต่งหน้านะจ๊ะ
ไม่ได้แต่งเลยตื่นนอนก็เป็นอย่างนี้
อ๋อ นี่คือเป็นพริตตี้อ๋อคือนุ่ง่น้อยห่มน้อย
ใช เอาใจผัวไงแล้วก็จะล้างรถให้วันนี้ป๊าป๊าอยู่เฉยๆได้เลยเดี๋ยวแม่จะล้างเอง
พริตตี้พริตตี้ถือว่าสอบตกล้างรถให้ก็ถือว่าโอเค
เออ
โอเคนะ
เออพริตตี้จำเป็นเอานะไปเดี๋ยวจะเริ่มล้างละ
อืม เออ ไม่ได้ล้างมาเป็นอาทิตย์แล้ว
เขอะมากเขอะมากไม่รู้เหมือนกันไม่เคยล้างเลย
ได้เหรอวะ
นานมากแล้ว สายยางอยู่ไหนก่อนเปิดน้ำก่อนอันดับแรก
จำก๊อกน้ำที่บ้านยังไม่ได้เลยไม่เคยล้างจริงจังไปอ่ะ
ไม่เคยล้างเอง
ได้จริงใช่ไหมเนี่ย
ได้แหละ
ไปไปเวลาฉีดน้ำคือฉีดให้ทั่วรถมันจะได้ไม่เป็นคราบน้ำเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยใช้ฟองน้ำทีเดียวอ้าว
โอเค รู้เรื่อง
คอยระวังคอยระวังก็คอยระวังก็จะรอดเหรอวะ
แค่ฉีดน้ำดิ เด็กปอไหนเขาก็ทำได้โอเค
นี่
เรียบร้อยแล้วน้ำทั่วคันแล้วค่ะ
อ่าโอเคอันนี้ฉีดน้ำพิตตี้ล้างรถทำไมกูต้องสอนวะงงก่อน
สอนด้วยไงพี่ตี้มือใหม่
ผมพิตตี้มือใหม่วะสภาพเก่าเก่าอ่ะเดี๋ยวเอาแชมพูล้างรถมาให้อ่ะเดี๋ยวลงแชมพูรอแป๊บหนึ่งอ่ะมาละนี่
ไหน
Next four by Nippon Paint ครับผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์
ใช้ยังไง
อ้าวก็ล้างรถไง
ไม่เป็นหรอกพี่ทำไงไหนบอกดิ
กูสินะได้รอแป๊บสุดท้ายกันจนได้อ่ะนี่ มันเป็นแพ็กเกจเลย เอาว่าแพ็กเกจเดียวครบเลยในนี้มันมีนี่
โอ้
ผ้าไมโครไฟเบอร์แถมมาด้วยแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อยู่สามชิ้นอ่ะเดี๋ยวให้ดูทีละชิ้นเลยนะอันแรกอ่ะนี่ไง Next Pro Ultra Shine Wash and Wax แชมพูล้างรถสูตรผสมแว็กครับอันนี้คืออันแรกพอล้างรถสะอาดเสร็จแล้ว เราก็ต้องมีสเปรย์เคลือบเงาสีรถโชคานี่อันนี้ครับรถจะได้เงางาม และอันสุดท้ายภายใน
อ่า
ภายในโอเคไหม
โอเค ไปถึง
ภายในรถ
เออของเรานี่แหละ
เออ <laughs> อะไรเนี่ย
โอ๊ย
นี่ Nexpro Leather Seat Console Restorer นี่ผลิตภัณฑ์บำรุงและเสริมความเงาเบาะหนังและคอนโซลครับ ก็คือดูแลตั้งแต่ล้างรถแล้วก็เคลือบเงาทั้งภายนอกและภายในเลยอ่ะเอาสิ
อืม ไม่แล้วยังไงล่ะ
เขาก็เขียนวิธีใช้อยู่แล้วไม่เห็นจะยากนี่ไงน้ำสะอาดนี่ผสมผลิตภัณฑ์เข้าไปอัตราส่วนหนึ่งต่อหกสิบตีให้ขึ้นฟองแล้วก็ใช้ฟองน้ำ
อืม
นี่หนึ่งต่อหกสิบก็คือกะเอาเนาะ ฟาบ ฟาบโอเคแค่นี้แล้วก็ นี่ไงถูรถ
ล้างเลย
เออไป
ไม่ไม่ยังไงบีต้องสาธิตสิ
นี่ นี่พอมันเป็นฟองงี้ฮะ
อืม
นี่อ่ะไล่แต่ข้างบนรถมาฮึบ
อ๋อ
เออคือมันต้องทำอย่างรวดเร็วเพราะว่าไม่งั้นรถมันแห้งแล้วมันจะเป็นคราบ
อ๋อ
เออ เนี่ยพอมันช้ามันก็จะไม่ได้ไง
อืม แล้วตรงนี้ด้วยเออเนี่ยตรงเนี้ย
อืมเนี่ยมันต้องอย่างนี้แหละ
แขนบียาวพอดีเลยเนาะแบบมันแบบล้างได้แบบครึ่งหลังคาเลยอะ ถ้าฉันถูฉันคงแบบได้แค่เนี้ยให้อีพ่อทำไปเลยสรุปอีแม่ไม่ต้องทำจ้ะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยนิดนึงนิดนึงตรงเนี้ยพิตตี้ ฮุลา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  เป็นกำลังใจให้ไงบีสู้สู้เอ้าบีสู้ตายบีไม่ละเอ้าบีสู้สู้ตอนแรกจริงๆต้องบอกก่อนว่าตั้งใจจริงๆที่จะล้างให้เพราะเห็นแบบทำงานมาเหนื่อยแล้วแต่ทำไม่เป็นไงเป็นผู้หญิงมันเป็นงานผู้ชายถูกแล้วใช่ปะ
อ่ะเนี่ยสุดท้ายกูทำเองสินะ ลงแชมพูหมดแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนี้ต้องรีบล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็เช็ดด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับให้แห้งหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะแว็กซ์กันไป
โอเค
อันนี้พี่เก็บ
เก่งมากพี่บิ๊กโอ๊ย
เมียไม่เห็นช่วยเลยเมียอยู่ไหนก่อนตอนนี้
ให้กำลังใจอยู่นี่ โอ๊ยเปีย
ต้องรีบล้างแชมพูครับไม่งั้นมันจะเป็นคราบแล้วเดี๋ยวเราจะเช็ดให้แห้งก่อนที่เราจะลงแว็กซ์นะฮะ
นี่ค่ะ ซาร่า ขอนำเสนอ ผ้าไมโครไฟเบอร์
ลิ้นเป็นไร
เร็วๆรีบฉีดถ้าไม่ใช่บีนี่มันไม่สะอาดแบบนี้นะเนี่ยนะถ้าเป็นเขาทำเขาอาจจะทำไม่สะอาดนะ
อ่ะก่อนที่เราจะเคลือบรถด้วย Nexpro Gloss and Shine Spray นะครับเช็ดให้แห้งซะก่อนไปช่วยกันเร็วท่าพริตตี้หน่อยเป็นพริตตี้หน่อย
อะไร เตี้ย
เหมือนเมายาดองอ่ะ
ได้ไหม ดูความรักคุณเลฉันแต่ดูฉันเขย่งจนสุดปลายขา กระจกก็ต้องเช็ดบ้างใช่ไหม
เช็ดสิคุณจะไว้ในกระจกไว้ทำไม
เอาเหรอก็นึกว่าเช็ดแค่ตัว้รถก็มันไม่ได้แวะกระจกไม่ใช่หรอมันแวะแค่ตัวรถเอากระจกเดี๋ยวมันแห้งเอง
โอ ย โอ้ย โอ้
ไม่ใช่หรอ
กูอยู่กับเมียแบบไหนเนี่ย
ให้มันเปียกๆแล้วก็เอารถขับออกไปเลย ลมตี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 คือ
เดี๋ยวก็แห้งเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวแห้งเอง
นั่นคือวิธีที่แท้จริงของเมียผมโอเค รถแห้งละ
อืม
พริตตี้ไม่มีประโยชน์เลย
อะไร ฉันช่วยเช็ดเมื่อกี้เช็ดไปได้ครึ่งคัน
ตาลอยตาลอยเลย
เช็ดไปได้ครึ่งคันเนี่ยหมดแรงเลย
อ๋อ โอ้โหเราล้างรถเสร็จแล้วเรียบร้อยหลังจากนี้เราก็ต้องแว็กซ์ครับนี่ผลิตภัณฑ์
อืม
Next Pro Gloss and Shine Spray นี่ by Nippon Paint ด้วยนะที่คุณคุ้นไหม Nippon Paint
เออ
เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกี่ยวอะไรกับ Nippon Paint ครับปกป้องรถจากรังสี ยู วี ด้วยนวัตกรรม Polymer Sealant
อ๋อ
อย่าให้รถเงางามโดดเด่นเปล่งประกาย
อ๋อยา
ยาอาหารใช้งานง่ายเพียงฉีดแล้วเช็ดด้วยผ้าไมโครไฟ
อ๋อ ตอนแรกดูฝรั่งตอนนี้ดูเป็นแบบว่าอินเดียแล้วอะอ่ะ
อ่า ไม่มันใช้ง่ายมากบีก็คือวิธีใช้คือเราแค่ฉีดลงไปบริเวณที่เราจะแว็กซ์ใช่ป่ะหลังจากนั้นเราก็เช็ดด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์อันนี้ผืนใหม่แล้วนะฮะเออแค่นั้นเอง
อ่ะ อ่า อืม โอเค
ลองสิ
ปีสาธิตก่อน เดี๋ยวทำไม่ถูก
อ่ะนี่เดี๋ยวลองก่อนบริเวณนี้เราแค่สเปรย์ลงไปครับ นี่บริเวณที่เราจะแว็กซ์หลังจากนั้น เช็ดด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ครับนี่
โอ้
ให้เห็นความแตกต่างเลย
เฮ้ยเงาเลยนะ
นี่
อุ้ยยิ่งถูยิ่งเงา
ใช่
เฮ้ยเงาจริง
มันเหมือนขัดเคลือบสีรถยนต์เลยอ่ะ
โอ้เลิศ
นี่เป็นการปกป้องและดูแลสีของรถยนต์เราด้วย
อืม
นี่ลองเปรียบเทียบดูนี่แค่นี้ง่ายๆก็ทำให้ทั่วรถแค่นี้อ่ะบีลอง
เออ บีแหละ แขนยาว เอาใหม่ซิสาธิตใหม่เมื่อกี้มองไม่ทันลองดูดิเออเออลองดูซิ
ไม่ทันเหรอ อ่าไม่เป็นไรทำให้ดูนี่อ่ะบริเวณนี้อย่างนี้ใช่ป่ะ
อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม
เออ แล้วเราก็ นี่
อา
วนไปอ่ย่างนี้ เห็นป่ะ
อ๋อ โอเคเออเงาเลย
มันเงางามเลยไงเห็นป่ะลองเปรียบเทียบกับตรงเนี้ย
เออ เงาจริง
เห็นป่ะ นี่
อุ้ย
วิบวับอ่ะ
เหมือนได้รถใหม่
ใช่
เลิศเลิศ
ไง อ่ะลองดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดแขนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เคยยืนอยู่แล้วโดนเจ้าของรถถีบไหมก็นั่งไป
อ๋อเหรอโอเค โอเค เดี๋ยวนั่งให้กำลังใจตรงนี้
ยังมันส่องกระจกได้เลยนะดูดิ
ขนาดนั้นเลย
ดูดิ
เดี๋ยวท้อนเลยใช่ไหม
ฮัลโหล เงาแบบขึ้นเงาเลยอะบี
เออ เหมือนแบบไปขัดเคลือบที่ร้านเลยเนาะ
เออเฮ้ยมันดีนะเนี่ย ดีกว่านี้ถ้าเมียเป็นคนทำก็ทำแบบนี้ทั่วรถครับมาลุย นี่เป็นไง รอบคันละ
อ๋อฮะ
เป็นไง
ภูมิใจในตัวบีมาก
เหนื่อยเนาะบางทีก็รำคาญเมียนะเอาจริงๆแล้วอ่าเนี่ยคือภายนอกของเราสะอาดเงางามเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการดูแลรถยนต์สำหรับคนรักรถนะครับก็ต้องดูแลภายในด้วยตัวต่อไปครับ Next Pro Leather Seat Console Restorer ผลิตภัณฑ์บำรุงและเสริมความเงาเบาะหนังและคอนโซลครับ
อ่า
ก็คือใช้ได้ทั้งเบาะหนังและคอนโซลเลยซึ่งอันนี้มันดีมากๆเลยเพราะว่ามันทั้งบำรุงและก็เสริมความเงาปกป้องเบาะหนังและคอนโซลจากการซีดจางจากรังสี ยู วี ด้วย Emulsion จาก Avocado Oil ที่ให้มากกว่าการปกป้อง
เฮ้อ โอ้โห
ปกป้องภาษาไทยขอโทษด้วยการปกป้องและใช้งานง่ายประหยัดเวลาด้วย
อ่า
นะ และคือทุกๆผลิตภัณฑ์ครับก็จะบอกวิธีการใช้ซึ่งง่ายมากเอาไว้ด้านหลังวิธีใช้ครับก็แค่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับภายในทั้งคอนโซลแล้วก็เบาะหนังของเราแล้วก็ใช้งานง่ายแค่สเปรย์ลงบนผ้าสะอาดและเช็ดลงบนคอนโซลแล้วก็เบาะ
อืม อื
อ่าไม่ใช่
ม
ไม่ใช่ฉีดลงไปที่เบาะและคอนโซลนะต้องลงบนผ้าสะอาดซึ่งนี่ก็คือผ้าผืนใหม่อีกหนึ่งผืนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
นี่อันนี้คือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็ฉีดลงบนผ้า แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเริ่มจากเบาะก่อนแล้วกันนี่
อืม
นี่ มันจะเป็นการปกป้อง เบาะหนังของเรานะครับ
อืม
ไม่ให้ซีดจางเพราะว่าแดดบ้านเราก็โคตรร้อนเลยเอาจริงๆแล้วเนาะสามารถใช้ได้กับกระเป๋าและรองเท้าเช่นกันนะยกเว้นหนังกลับใช้ไม่ได้นะจ๊ะ
อ๋อ
นี่เห็นนะ ดูสะอาดเลยอะ ซึ่งถามว่าที่นั่งเนี่ยมีประโยชน์อะไร
ให้กำลังใจก็คือมาศึกษาดูไงว่าเออบีทำยังไงอย่างเงี้ย
รถก็ไม่ดูแลผัวก็ไม่ดูแล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราไม่ดูแลเราไม่แลดูเธอไม่มีกำลังใจทำหรอกเนี่ย
อ๋อเราก็จะทำไม่ได้ใช่ป่ะเฮ้ยมันดูเงาเลยนะเนี่ย
เออ ใช่
คือมันดูแบบ shining
The Shining ดูสะอาดสะอ้านอะ
shining แปลว่าอะไร
แบบว่าเหลือบเหลือบ
อ่ะเช็ดคอนโซลฝั่งนู้นอ่ะตรงนู้นไป
อ่าอ่าอ่าโอเค
โอ้ท่าเช็ด โคตร beginner เลย
ทำได้ง่ายมากผู้หญิงก็ทำได้
Beginner beginner แต่ก็ทำเงานะจ๊ะ
เออเดี๋ยวดูบอกเลยนะถ้าสามีไม่มีฉันนะนางไม่มีแรงมาทำหรอกเพราะว่านางทำงานก็เหนื่อยแล้ว
เออ ลุกออกมา
เอาเหรอ ฉันไม่มีประโยชน์เหรอ
เพิ่งรู้ตัวเหรอ
อ๋อ
เรียกได้ว่าได้เหงื่อแต่เมียไม่เสียเหงื่อเลย รถเงาเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็สะอาดเอี่ยมเลยทั้งภายนอกและภายในครับด้วยผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์จาก Next Pro by Nippon Paint ครับแน
เอ่อนิปปอนเพนคือคุณมาก
ใช่คุณคุ้นอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่
Nippon Paint เป็นผู้นำด้านสีเกี่ยวกับเรื่องของสีทาบ้านสีอุตสาหกรรมแล้วก็สีพ่นรถยนต์ด้วย
อ๋
อาจจะไม่เคยรู้ในส่วนนี้นะครับ เอาง่ายๆว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรถที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยใช้สีจาก Nippon Paint ครับ ดังนั้นบริษัทที่ทำสีรถยนต์ย่อมดูแลสีรถยนต์ได้ดีที่สุด ใครที่อยากดูแลรถได้ง่ายๆ แล้วก็ประหยัดเวลาครับ ไปหาซื้อกันได้เลย นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์ครับ Next Pro by Nippon Paint ครับ ประสบการณ์ car care ระดับพรีเมียม และตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วย เมียว่าไป
เพียงซื้อครบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เบรกตรงนี้ต้องซื้อที่ Official Store ของ Shopee และ Lazada นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์ Next Pro ครับ และเราจะได้อะไรไปเล่าสิ
และรับต่อไปเลยกับเสื้อยืด Next Pro Limited Edition สองพันยี่สิบสอง มูลค่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
สุดยอดดีใจเมียจำสคริปต์ได้ จำกัดครับ ห้าร้อย ท่านแรกเท่านั้นต่อช่องทางการจัดจำหน่าย นั่นแปลว่าใน
ค่ะ
Shopee Official Store ของ Next Pro นี่ก็ห้าร้อย
อ๋อ
คน
ถูกต้อง
ของ Lazada ก็อีก ห้าร้อย คนครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมนี้เป็นต้นไป หรือจนกว่าของจะหมดค่ะ
แน่เอาไปใส่เตะบงเตะบอลอะไรก็ได้ เนื้อผ้าดีมากครับ ใส่อยู่บงอยู่บ้านใส่ออกกำลังกายได้หมดเลย ไปหาซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ มีโปรโมชั่นอยู่ด้วย นี่จ้ะ
เอ๊
ล้างรถยังไงให้เมียเหงื่อไม่ออก
<laughs>
ไว้แค่นี้ ตอนแรกคิดว่าเออจะได้ดูแบบพริตตี้สวยๆ เออเซ็กซี่เซ็กซี่ ไม่ได้เลยเลย
นี่ไงพิตตี้
แค่นี้กันเองบาย
<laughs> พอเองค่ะ บาย